อันนี้พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ จะทำการสแตมป์ค่ะ เราก็เปิดไฟล์ชิ้นงานขึ้นมาอีกทีนึง โอเคค่ะ แล้วก็มาดูที่คำสั่งสแตมป์
อือหือ
ค่ะ ก็จะมีโลโก้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำมาใส่ในโปรแกรมได้เลยแบบนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับพี่ยุ้ยด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้พี่ยุ้ยมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้กลับมาเจอกันนะคะ
ค่ะ
เราจะมีเรียกว่าทริคเด็ดๆอะไรที่จะมาฝากแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานของ e-Drawing
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นตัวเหมือนกับเป็น viewer ดูพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ต้องเปิดโปรแกรม
อือหือ ค่ะ
SolidWorks ก็ได้
อ่า
ค่ะ แล้วก็ ตัวฟังก์ชันของตัว e-Drawing Pro อะค่ะเขาก็จะมีในส่วนของการสแตมป์ชิ้นงาน
ค่ะ อืม
นะคะ ก็แบบเหมือนกับเวลาที่เราเปิดดูแค่ไฟล์แล้วเราก็อยากจะแบบเหมือนแค่เช็คขนาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแบบ
ค่ะ
เหมือนเป็นส่งไปให้แผนกอื่นๆทำงานต่อค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นคนตรวจสอบว่า
อือหือ
สามารถใช้งานได้
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีสแตมป์บอกเนาะแบบว่า
อ่า
approve หรือว่าเป็นสแตมป์ local อะไร locate อะไรเป็นแบบโลโก้อะไรต่างๆค่ะ
ค่ะ อือหือ
ค่ะ ก็
จะเป็นไงค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการที่จะสามารถใส่โลโก้ต่างๆเพิ่มเติม
ค่ะ อ่า
ค่ะ ในการสแตมป์ของตัว e-Drawing ได้
โอเคแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะอย่างที่พี่ยูได้บอกไปค่ะวันนี้แน่นอนเราก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ e-drawing มาฝากกัน
ค่ะ
จะเป็นยังไงลุยเลยไหมคะพี่
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นไฟล์ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราเปิดในหน้าต่างของตัว e-Drawing ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นะคะ ถ้าเราต้องการจะสแตมป์ใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าไปเลือกใช้ในส่วนของคำสั่งสแตมป์
อือหือ
ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นพวก รูปแบบของตาสแตมป์ต่างๆ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าเราต้องการจะเพิ่มรูปแบบขององค์กรเราเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยากจะได้เป็นโลโก้ของเราเอง
อือหือ
ค่ะสามารถทำได้ไหม
อ่า
นะคะ ก็จริงๆแล้วค่ะในตัวซอฟต์แวร์เขาก็สามารถ customize เพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
ก็ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เรามาเช็คในส่วนของ Option กันก่อนนะคะ มันก็จะอยู่ใน Tool แล้วก็ Option
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตำแหน่ง Location นะคะ ที่มีการเก็บพวกเป็นข้อความหรือว่าโลโก้สแตมป์
อือหือ
ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการ copy path นะคะ สมมุติว่าเราเช็คแล้วมันอยู่ใน Drive C Program File ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เข้ามาในหน้าต่างของตัว โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์
อือหือ
ค่ะ โอเค เราก็ copy ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไป ใส่ ในตัว Windows Explorer ได้เลย
อ่า
ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราเข้ามาในหน้าต่างที่เก็บพวกโลโก้อะค่ะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะเอาโลโก้ของเรา
อือหือ
นะคะ มาใส่ในนี้เพิ่มได้
ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่น สมมุติในตัวอย่างอะค่ะ ยูมีโลโก้ที่เป็นตราสแตมป์ของบริษัทเนาะ
อ่า
ค่ะ ยูก็สามารถที่จะ Copy แล้วก็เอามาใส่ในตำแหน่งของโฟลเดอร์นี้ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มันอยู่ใน Drive C ใช่ไหมคะบางทีในสิทธิ์ของการเข้าถึงนะคะใน
อือหือ
Windows อย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้อง confirm อีกทีนึง
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าอาจจะต้องเข้าในหน้าต่างของแอดมิน
อ่า
ค่ะ โอเค อย่างในตัวอย่างใช่ไหมคะ ยูเอาโลโก้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะสังเกตว่าก็จะเป็นไฟล์PNG ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยูก็เอามาใส่เสร็จแล้ว ยูก็ ปิดแล้วก็เปิดในส่วนของตัว e-Drawing ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดหน้าต่างในส่วนของ e-Drawing ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ แมวน่ารักนะ
<laughs> ค่ะ ทีนี้พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ จะทำการสแตมป์ค่ะ เราก็เปิดไฟล์ชิ้นงานขึ้นมาอีกทีหนึ่ง สมมติว่าเปิดไฟล์งานขึ้นมา
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็มาดูที่คำสั่งสแตมป์
อือหือ
ค่ะ ก็จะมีโลโก้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำมาใส่ในโปรแกรมได้เลยแบบนี้
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นตัวอย่างของการนำ เพิ่มเติม customize เข้าไป
ค่ะ
ค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของสิ่งที่เราแบบอยากจะใช้ อยากจะใส่เพิ่มเติม ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นทริคดีๆนะคะที่วันนี้พี่ยุ้ยได้นำมาฝากกันค่ะก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะและถ้าเกิดมีคำถามใดๆค่ะก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะรวมไปถึงถ้าเกิดสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน
ค่ะ
SolidWorks ค่ะก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามเหล่านี้นะคะในการมาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆท่านค่ะวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะสำหรับไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเรานะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ